มาครับท่านมาชมรวมกระดานมันใน อี พี ที่ร้อยเอ็ดนะครับไม่ใช่ขอนแก่นไม่ใช่อุดรนะครับแต่เป็นร้อยเอ็ดเจอกับท่านอิสมาแอร์อาเดนะครับ
ตัวแทนภูมิภาคแต้ม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด เจอกับตัวแทนอำเภอครับแต้ม หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด เป็น อี พี ที่เก้าครับของท่านอิสมาแอร์ที่นำกระดานสวยๆมาให้เรารับชม
แมตช์นี้มีสองกระดานครับ
ในกระดานแรกเป็นกระดานเดินก่อนครับท่านอิสมาแอร์ขยับลำเลียงพลขึ้นไปครับฝั่งนั้นเป็นสามเรียงท่านอิสมาแอร์จะมุ่งกองโจรนะครับฝั่งนั้นปิดทางไว้จำเป็นต้องดีดเบี้ยขึ้นไปฝั่งนั้นลูกหนักครับขยับแทรกกินทันทีท่านอิสมาแอร์ขยับหนีขึ้นไปอีกครับฝั่งนั้นขยับ สิบสาม สิบเจ็ด ลงมาครับท่านอิสมาแอร์หยุดคิดไปพักหนึ่งครับเหมือนมีแผนอะไรในใจสักอย่างแล้วขยับ สิบเก้า สิบหก แทรกกินขึ้นไป ฝั่งนั้นบอกแทรกกินอย่างนี้ท่านก็โดนสองสิจ๊ะว่าอย่างนั้นครับขยับเปิดแล้วกดสองส่วนคมจังหวะนี้ครับมาตกอยู่ในรูปนี้ครับแผนท่านอิสมาแอร์เริ่มกระจ่างครับคือขยับเบี้ยขึ้นฮอตได้แบบสบายๆครับฝั่งนั้นถ้าขยับต่อไว้นะครับแปดสิบเอ็ดโดนสามทันทีนะครับแล้วทีนี้จะเดินตัวไหนถ้าเป็นเพื่อนๆจะเดินตัวไหนครับในจังหวะนี้หลังจากคิดอยู่พักใหญ่ครับฝั่งนั้นขยับหกมาเก้าถ้าท่านอิสมาแอร์เข้ากินนะครับสิบหก สิบสองฝั่งนั้นจะขยับเก้าสิบสามรอกดสองนะครับท่านอิสมาแอร์ไม่ไหวนะครับรู้ทันกดสองก่อนเลยจังหวะนี้ฝั่งนั้นจากตกที่นั่งลำบากกลายเป็นลำบากมากๆครับขยับแทรกกินก่อนครับท่านอิสมาแอร์ก็หลบตามระเบียบนะครับพร้อมกับขยับเบี้ยขึ้นไปฐานท่านอิสมาแอร์ยังแน่นเปี้ยเลยครับถ้าจะมาเข้าฮอตนี่ลำบากแน่นอนนะครับ ท่านอิสมาแอร์แทรกกินก่อนนะครับ ฝั่งนั้นก็จำเป็นต้องหลบนะครับท่านอิสมาแอร์ยังใจเย็นตึ๊บครับจ่อฮอตไว้ก่อนครับยังไม่เข้าเหมือนมีแผนอะไรสักอย่างครับแล้วค่อยมาเข้าฮอตในจังหวะนี้ครับฝั่งนั้นต้องขยับหลบนะครับเพราะว่าฮอตเข้ากินท่านอิสมาแอร์ยังใจเย็นนะครับขยับเบี้ยขึ้นก่อนยังไม่เดินฮอตจนถึงจังหวะนี้ครับขยับฮอตกดไล่ ฝั่งนั้นขยับหลบครับพร้อมจ่อฮอตแต่ไม่กล้าเข้านะครับเพราะท่านอิสมาแอร์จ้องจะขังนะครับฝั่งนั้นรู้ดีนะครับในแต้มนี้เห็นนะครับยอมไม่ฆ่ามวยมรณาตรงนี้ซะยังดีกว่าโดนขังหมูว่าอย่างนั้นละครับท่านอิสมาแอร์เข้าฮอตไปสามตัวแล้วครับทีนี้ยืนรอขังหมูจนขาแข็งครับฝั่งนั้นก็ไม่ยอมเข้าสักที <laughs> มันนานเกินใจอดทนครับท่านอิสมาแอร์ขยับฮอตไล่ทันทีนะครับไล่เข้าฮอตพอเข้าปั๊บท่านอิสมาแอร์ก็กดสี่ส่วนในคมจังหวะนี้ไปเลยครับสวยงามไปอีกครับฝั่งนั้นยอมเสียสี่ดีกว่ายอมขังท่านอิสมาแอร์ชนะไปครับในกระดานนี้ ไปว่ากันต่อในกระดานที่สองนะครับเพื่อนๆในกระดานนี้เป็นกระดานเดินหลังของท่านอิสมาแอร์บ้างแล้วครับฝั่งนั้นเดินก่อนเป็นห้าแต้มเบื้องต้นท่านอิสมาแอร์มุ่งกองโจรนะครับหลังจากกระดานที่เลี้ยวขึ้นไม่ได้นะครับฝั่งนั้นขวางไว้ก่อนกระดานนี้ได้เล่นสมใจอยากนะครับขึ้นตำแหน่งกองโจรไปเรียบร้อยพร้อมกับลงตายี่สิบสี่ เขาว่ากันว่านะครับถ้าลงตายี่สิบสี่นี่กองโจรนี่อันตรายมากฝั่งนั้นบอกอันตรายเลย ดองใส่เกลือไว้กินหน้าแรงเลยว่าอย่างนั้นนะครับเออท่านอิสมาแอร์ขยับขึ้นครับฝั่งนั้นต่อทันทีครับ ท่านอิสมาแอก็ยกกันไว้ก่อนนะครับขึ้นสองไปเจ็ดฝั่งนั้นก็เตรียมตัวแกะกระปุกครับยี่สิบหก ยี่สิบสามเตรียมตัวเปิดกินไอ้เบอร์ยี่สิบสี่ว่าอย่างนั้นครับแล้วก็จัดการทันทีท่านอิสมาแอซึ่งเตรียมแผนไว้รองรับแล้วครับขยับเส้นแล้วก็ทิ้งล่มกดสองสวัสดีคมจังหวะนี้ครับ แต่มาตกอยู่ในรูปนี้ครับหมากสี่สามด้วยตำแหน่งหมากเดี๋ยวท่านอิสมาแอยังไม่ได้เปรียบนะครับฝั่งนั้นขยับเบี้ยลงท่านอิสมาแอดันเบี้ยขึ้นไปรับนะครับพร้อมกับขยับเข้ามุมตาสามสิบสอง ฝั่งนั้นจะผ่านเส้นกลางนะครับยอมเสียสละไอ้เบอร์ยี่สิบห้านี่ยอมเสียแน่นอนแล้วเข้ากดกินคืนครับท่านอิสมาแอต้องขยับหลบเป็นพันละวันและดูเหมือนว่าจะฟรีนะครับเบี้ยตัวที่อยู่กลางกระดานนี้นะครับจนมาถึงจังหวะนี้และน่าจะฟรีถ้าฝั่งนั้นไล่กดกินต่อแต่ฝั่งนั้นโชว์เหนือครับไม่ไล่กดกินต่อให้ยอมเองยอมซะดีๆว่าอย่างนั้นครับพร้อมกับขยับเบี้ยครับและตำแหน่งหมากก็จะเป็นเหมือนอย่างที่ฝั่งนั้นคิดนะครับแต่ท่านอิสมาแอขยับโยนเบี้ยให้ฝั่งนั้นกินครับแล้วขยับฮอตกดสองจังหวะนี้ครับขยับฮอตหนีเสียสองนะครับขยับเบี้ยหนีเสียฮอตซึ่งทั้งสองทางแพ้หมดนะครับฝั่งนั้นเลยตัดสินใจ เอาไปให้หมดเลยว่าอย่างนั้นนะครับให้กดสามโซดิบคอมพร้อมหัวเคกโต๊ะทันทีนะครับเออ
ไปว่ากันต่อนะครับเพื่อนๆอีกสามกระดานนะครับซึ่งเป็นกระดานของท่านนาเซตหมัดปากนะครับ
ยอดยุทธหมากฮอตแต้มหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด เจอกับจอมยุทธหมากฮอตครับแต้มหนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้าเป็น อี พี ที่สิบเจ็ดครับของท่านนาเศษที่นำเสนอกระดาษสวยๆให้เรารับชมนะครับในกระดานแรกเป็นกระดานเดินก่อนมีสามกระดานนะครับในคลิปนี้ฝั่งนั้นเดินหลังครับเข้าตำแหน่งกองโจรไปเรียบร้อยครับท่านนาเชษยกขึ้นพร้อมกับขยับยี่สิบหก ยี่สิบสองเป็นสามตัวเลียงครับสามตัวเลียงเดินก่อนเจอกับกองโจรเดินหลังนะครับท่านนาเชษขยับแทรกขึ้นไปครับสิบแปด สิบห้าพร้อมจังหวะนี้ขยับสามเอ็ด ยี่สิบหก ฝั่งนั้นขยับเก้าสิบสามครับลงมุมด้านซ้ายเป็นกองโจรสองหน้านะครับในจังหวะนี้พร้อมกับขยับแปดไปสิบสองครับท่านนาเชษดันขึ้นครับฝั่งนั้นได้จังหวะดีครับต่อกันหางขึ้นมาเลยนะครับพร้อมจะแทรกเข้าฮอตท่านนาเชษหยุดคิดสักพักก่อนจะดันขึ้นครับไม่กันนะครับแทรกกินได้ทนายแน่จริงว่าอย่างนั้นนะครับฝั่งนั้นไม่กล้าแทรกเข้าฮอตครับแต่แทรกกินตัวบนแทนท่านนาเชษต้องขยับปิดนะครับพร้อมแลกจังหวะนี้แลกเสร็จมาตกอยู่ในรูปนี้นะครับเพื่อนๆจะเดินตัวไหนครับฝั่งนั้นเห็นจังหวะจะต่อสองเข้าฮอตได้นะครับเลยขยับลงพร้อมกับตั้งป้อมต่อตัวสองครั้งนี้ได้เกิดแน่ว่าอย่างนั้นครับแต่ท่านนาเซียเส้นครับสิบไปเจ็ดพร้อมขยับสิบสองลงแปดคุมกำเนิดทันทีนะครับทำมันไอ้สามตัวนี้ครับไม่ได้เกิด <laughs> แสบสันจริงๆครับท่านนาเซตพร้อมกับขยับเข้าฮอตนะครับในจังหวะนี้สามตัวนี้เตรียมตัวเน่านะครับเตรียมตัวตุ๋ยได้เลยนะครับกินตัวตุยแล้วท่านนาเซตเอาฮอตกดตัวนี้ครับเตรียมตัวต่อสอง ฝั่งนั้นขยับให้เลือกกินครับท่านนาเซตเอาฮอตกินก่อนปล่อยให้ฝั่งนั้นกินเข้าฮอตเพราะว่าท่านนาเซตจะกดสามโซเดียมคอมจังหวะนี้ครับแม่สวยงามจริงๆครับเพราะนั้นเหลือสองตัวนั้นคงไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับท่านนาเซตจับกินตรงนี้ก็เรียบร้อยครับจบเกมครับในกระดานแรกไปว่ากันต่อเลยครับในกระดานที่สอง ในกระดานที่สองนี้ครับเป็นกระดานเดินหลังของท่านนาเซตบ้างแล้วครับฝั่งนั้นเดินก่อน ขยับขึ้นคำกลางกระดาน ท่านนาเซตก็ลำเลียงผลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเบื้องต้นเป็นทรงดาวนะครับ ฝั่งนั้นขยับเป็นสามเหลี่ยมบ้างครับในกระดานนี้ท่านนาเศษกางแขนออกสี่ขุนพลครับแปดไปสิบสองฝั่งนั้นขยับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามท่านนาเศษขยับแทรกเป็นแต้มสี่พยานะครับในกระดานนี้ท่านนาเศษเล่นสี่พยารับสามตัวเลียงนะครับในกระดานนี้ครับฝั่งนั้นขยับแทรกกินนะครับยี่สิบสี่ สิบเก้าลงมาท่านนาเศษขยับหลบนะครับ แต้มต่อไปนี้นะครับเพื่อนๆเขาขยับแทรกลงมาถ้าท่านนาเศษขยับสามไปแปดนี้จะมีแต้มที่สวยให้เล่นอยู่นะครับแต่ในกระดานนี้ท่านนาเศษขยับหลบนะครับไม่เล่นแต้มนี้ขยับสิบเอ็ด สิบหกขึ้นไปมาดูครับทีนี้ว่าฝั่งนั้นจะเดินตัวไหนนะครับฝั่งนั้นขยับต่อขึ้นมาครับมาลงตากดท่านนาเชษขยับขึ้นมุมครับเก้าสิบสามฝั่งนั้นได้จังหวะดีเลยนะครับขยับจะต่อสองท่านนาเชษต้องยกขึ้นกันนะครับสองไปหกทีนี้ต่อสองไม่ได้จะไปตัวไหนขยับสาม สอง ยี่สิบแปดท่านนาเชษขยับหกไปสิบนะครับเปิดช่องให้ฝั่งนั้นขยับเข้าฮอตได้สบายๆว่าอย่างนั้นนะครับ ฝั่งนั้นเห็นแล้วเออน่าจะจริงว่าอย่างนั้นขยับแทรกเข้ามาหวังจะเข้าฮอตแต่มันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับชีวิตจับตาดูแต้มนี้ของท่านนาเชษดีๆครับขยับเส้นหนึ่งทีพร้อมกับส่งกินสองสลับดอกขึ้นไปครับในจังหวะนี้แม่หลอกเขาอีกแล้วนะเรา <laughs> หลายจริงๆหมากเหลือสามสามครับแต่ตำแหน่งหมากของท่านนาเชษนั้นดีเหลือเกินนะครับถึงฮอตแล้วในจังหวะนี้ ขยับกันเบอร์สิบสามไว้นะครับไม่ให้ขยับลงพร้อมกับดันเบี้ยตัวเองขึ้น จ่อฮอตแล้ว แล้วก็ขยับเข้าสามสิบครับกันไอ้เบอร์ยี่สิบไว้ไม่ให้เกินนี้ แล้วจับเส้นกลางครับคู่กัน ถึงตรงนี้ฮอตไปอยู่ตรงไหนก็ม่องเท่งทั้งสิ้นนะครับ ขยับอย่างนี้ก็ต่อออกทันที เกมก็จบตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆในกระดานที่สองก็เป็นของท่านนาเชษอีกแล้วครับท่านไปลุยกันต่อในกระดานที่สามนะครับท่านนาเชษแถมให้หนึ่งกระดานว่าอย่างนั้นนะครับไปรับชมกันครับเป็นเกมเดือนก่อนนะครับในกระดานนี้นะครับในกระดานที่สามท่านนาเชษขยับขึ้นค้ำกลางกระดาน พนักก็ลำเลียงพลขึ้นมาครับเหมือนจะเป็นทรงดาวนะครับในเบื้องต้นแต่ท่านนาเชษยังสงวนท่าทีอยู่นะครับยังซ่อนหมากจนถึงจังหวะนี้ครับเป็นสามตัวเหลี่ยมเรียบร้อยฝั่งนั้นเป็นสามเหลี่ยมสั้นนะครับพร้อมกับต่อขึ้นมาในจังหวะนี้ครับท่านนาเชษก็ขยับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามจังหวะต่อไปนี้ดูดีๆนะครับเพื่อนๆเจอกับสามตัวเรียงอย่าเปิดตัวนี้เด็ดขาดไม่งั้นจะโดนสองสวัสดีครับแบบนี้ครับนี่เนี่ยจอฮอตทันทีนะครับและถ้าเห็นเขาจอฮอตอย่างนี้อย่าเปิดกินอย่างนี้เด็ดขาดนะครับเพราะว่าจะโดนสามส่วนในบุคคมทันทีเช่นกันนะครับ <laughs> โอ้ไวครับมาไวไปไวจบไวนะครับเกมจบตัวนี้เลยนะครับเพื่อนๆเจอกัน อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับแม่หลายจริงๆ